กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมมาทุกหมองทุกบอลครับพบกับช่องยอดชายอินดี้ Channel คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เก็บมังคุดคือสิแล้วไว้โดยมือ ยังเหลือเครื่องหนึงเมื่อวานนี้เก็บไปแล้วเครื่องสวน มากันสี่คนมานี่โอเคครับ นี่ มาเริ่มเบิ่งว่ามัน สุกหรือบ่สุกที่ได้หลายปานใด โอเคครับ มาเบิ่งมาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าจะได้หลายบ่ นี่พี่น้อง ถ้ามันสุกมันถ้ามันสุกมันสิเป็นจังซี่ เห็นบ่ นี่เขาต้องเก็บทีละลูกเด้พี่น้องบ่แม่นว่า ลูกดิบลูกหยังก็เอาไปหมดบ่แม่นเด้เอาลูกจังซี่แล้วก็ลูกเป็น สายเลือดหน่อยนึงมีจุด จุดแดงๆหน่อยนึงก็เอาได้แล้ว พอไปฮอดกรุงเทพไปฮอดตลาดไทยมันก็สิสุกพอดีพี่น้องอืมโอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บมังคุดก่อนพี่น้องเลย เพราะต้องถือไม้เบิ่งในไม้นี่เป็นสิบเมตรอยู่ ส่องหามองหาเนี่ยใบมันก็ลายแห้งมันบ่เออ เราต้องส่องหาต้นหนึ่งสามสี่คนคนเด้ หาแต่ละต้นละต้นเอาที่ละลูกละลูกครับพี่น้องโอเคครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะครับพี่น้อง หลังจากเก็บมังคุดเรียบร้อยเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ ประมาณร้อยโลเลย เบิ่งในเบิ่งในวิดีโออาจสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย มาสิเอาขนุน โอ้ย มันยังบ่ทันสุกเลยพี่น้องเราต้องเอา เราต้องเอาไม้ เอาไม้มาเสียบหม้องนี้มัน ถือไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะไอ้พ่อเอ้ย แต่ที่มันจำๆเลย ตายอย่างไหม ตายเบิ่งเลยพี่น้อง ไหลแบบปีดเลยนะ ตายบัดนี้จากนี้ไปบ้าน <laughs> ประมาณ ประมาณ ประมาณสองร้อยเมตรเลยพี่น้องเลย ประมาณร้อยโลได้ดิ อืมสิเอาไปจังใดแล้วบัดนี้ยางมันบ่หยุดจากเทือ มังคุดเฮาได้ประมาณ ประมาณร้อยโลอยู่พี่น้องร้อยกว่าโลอยู่ อ่าอีปอเว้ย โอเคพี่น้อง เดี๋ยว สิอุ้มสิหามสิจังได อืม หนักเวอร์ โดนกางเกงบ่เนาะ ไปพี่น้อง ไปไปเบิ่งกัน มังคุดไปสรุปผลมังคุดว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเจอกันอยู่บ้านเลยพี่น้อง หลังจากเขาเก็บมังคุดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอามาขึ้นรถสิไปส่งลงเลยบัดนี้นะ นี่ มังคุดที่เก็บได้มื้อนี้พี่น้อง หาลัง งามแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ กิโลละห้าสิบกว่าบาท ไปฮอดกรุงเทพฮอดตลาดไทยบ่ฮู้ว่ากิโลเท่าใด งามแห้งพี่น้อง มื้อก็สิเก็บเงาะครับ มันสุกหมดแล้วโอเคครับขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้าขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ